สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชม Vios ตัวพิเศษนะครับ มีไม่ถึงร้อยคันในเมืองไทยแน่นอนครับ คันนี้ Vios ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้เป็นตัว S Top สุดเลยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี push start ด้วยครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ล้อก็จะออกแบบมาเพื่อคันนี้โดยเฉพาะนะครับ รุ่นนี้เท่านั้นนะครับสำหรับล้อลายนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ กับ Vios ตัวนี้นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไม่ได้ให้ทะเบียนนี้ไปนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชนนะครับ ใครที่สนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับล้อ Vios รุ่นนี้จะพิเศษนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ออกมาไม่ถึงร้อยคันครับ เพราะว่า ป้ายแดงประมาณ เจ็ดแสน กว่านะครับ ถ้าไม่ชอบจริงไม่ซื้อแน่นอนนะครับ ทนอึดใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะมากๆนะครับ มาดูได้เลยครับ มินบุรีผ่อน ห้าพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าลายสปอร์ตแบบนี้นะครับ โดยรวมรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครหาใช้งานกับ Vios นะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆ เน้นใช้งาน พันห้าร้อย นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดครับ เติมน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า โซฮอล์เติมได้ครับ มี push start นะครับ มีพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก ดิสเบรก สี่ล้อ ความปลอดภัยสูงสุดเลยครับ ก็ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น แอร์แบ็ก คู่นะครับ ดิสเบรก สี่ล้อครับ push start พวงมาลัย multifunction เกียร์ขั้นบันได รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ใครจะสดจะผ่อนลองชมดูนะครับ ถ้าไม่ชอบจริง เขาไม่ซื้อตอนแรกนะ เพราะว่าราคาสูงมาก เจ็ดแสน กว่านะครับสำหรับ Vios ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ออกมามีประมาณไม่น่าจะถึงร้อยคันนะครับสำหรับรุ่นนี้ลองชมได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ราคานี้คุ้มมากๆนะครับ Vios ที่มีออปชั่นก็น่าสนใจครับ นั่งสบายดูแลง่ายใช้สบายใจเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัย ผ่อนประมาณนี้นะครับ จะสดจะผ่อนก็พิจารณานะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สีสวยเต็มไม่เคยชน ไม่ได้แถมทะเบียนนี้ให้ไปนะครับ มาได้ครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Vios ตัวท็อปสุดครับ มี push start Airbag เอ บี เอส Disc Brake Disc Brake สี่ล้อ Airbag คู่ครับ นี่เลยครับ งามชอบใช่ รับรองว่าถูกใจแน่นอน